อยากทำงานในสายงานที่ไม่มีประสบการณ์หรือว่าไม่มีความรู้เลยนะคะ จะเริ่มต้นยังไงนะคะ วันนี้แต้มจะเอาวิธีคิดแล้วก็วิธีทำมาบอกละกันนะคะ ว่าแต้มทำยังไง คิดยังไงทำยังไงเนาะ อันดับแรกเลยสิ่งที่สำคัญมากกว่าวิธีทำก็คือวิธีคิด วิธีคิดเนี่ยนะคะ ให้มันก็คือหรือหรือ mindset หรือแนวทางแนวความคิดเนี่ยนะคะ เราจะอยากได้อะไรเนี่ย เราสิ่งที่เราต้องแลกมา คือเราต้องเอาเวลาของเรานี่แหละไปแลก เพราะเราต้นทุนไม่มี ต้นทุนความรู้ไม่มี ต้นทุนความสามารถไม่มี สิ่งที่เราต้องเอาไปแลกมันก็คือเวลาของเรา ไปแลกเขามานะคะ ไปแลกประสบการณ์คนอื่นเข้ามา ไปแลกความรู้คนมา ไปแลกระบบ ไปเรียนรู้ อะไรเขาเรียกภาษาไทยเรียกว่า ช่างลักพักจำอะไรพวกนั้น คือ คือแต่ทำอย่างนั้น มา แต่ แต่วิธีคิดคือไม่ว่าเขาจะให้ค่าตอบแทนเราเท่าไหร่ คือ แต่ก็ต้องยอมทำ เพราะว่าหนึ่งมันต้อง ต้องยอมเสีย เสียเวลาของเรา บางครั้งอาจจะเสียเงินด้วยนะคะ เสียเงินนี่คือเราเอาเงินไปซื้อ เอาเวลากับเงินของเราไปซื้อความรู้ความสามารถของเขามาเนาะ เพื่อมา มาใช้ในชีวิตของเรา แต่ แต่อีกวิธีหนึ่งก็คือที่ประหยัดที่สุดก็คือเอาเวลาของเรานี่แหละไปขอเข้ามา โดยวิธีทำก็คือ สมมติว่า น้องอยู่สาย มี มีคนแบบว่าอยู่สายช่างอย่างเงี้ยนะคะ อยากเปลี่ยนไปเป็นเด็กเสิร์ฟ เออ ไปเป็น อ่า เป็นเขาเรียกอะไร เป็นนักการตลาดหรืออะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่ สิ่งที่ต้องทำก็ต้องเริ่มใหม่ ก็ต้องไปขอทำงานกับบริษัทที่ ทำการตลาด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าไม่มีประสบการณ์ความรู้เรื่องโรงแรมเรื่องอะไรเลย ก็ไปขอฝึกงานเขา ไปขอทำงาน แล้วก็ผู้ใหญ่หรือว่าคนที่สัมภาษณ์งานเราเนี่ย เขาก็ต้องถามอยู่แล้วแล้วว่า เออ แล้ว น้องหนูคุณเนี่ย ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน แล้วคิดยังไง เขาจะถามหาทัศนคติหรือ mindset หรือความคิด attitude ของเรา และว่าคิดยังไงถึงจะมาทำงานสายนี้นะคะ สิ่งที่เราต้องตอบไปเพื่อที่จะได้สิ่งนั้นมาก็คือว่า ก็เพราะเราไม่มีความรู้ เราไม่มีประสบการณ์ เราอยากได้ เรามีความมุ่งมั่น ความมุ่งหวัง ความ พยายาม อยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยากจะ เพื่อที่จะเอาไปพัฒนาตัวเอง แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ในภายภาคหน้าต่อตัวเอง ต่อชีวิต ต่อครอบครัวอะไรก็ว่าไปนะคะ ต้องตอบในเชิง positive หรือเชิงบวก เพื่อ แล้วก็ได้พลังด้วยนะคะ หมายถึงว่า มีพลังดีๆ ให้เขา คนที่สัมภาษณ์เราเนี่ยนะ ให้ว่าที่เจ้านายหรือว่า บริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้เขาอยากได้เรา ลองมองย้อนในกับการถ้าเราไปเป็นหัวหน้าคนถ้าเราไปจ้างคน เราจะเลือกใครสักคนมาทำงานกับเราเนี่ยเราต้องการคนที่มีความมุ่งมั่นมีมี เขาเรียกอะไรมีไฟเนาะมีความตั้งใจความอยากทำมากกว่าคนที่ มาแลกด้วยแบบว่าคือมาเพราะเพื่อเงินครับตำแหน่งโน้นนี้ไม่มีมาเพราะว่า คือแรงขับมันไม่เยอะเท่าคนที่ความ คนที่ไม่มี คือตอนที่แต้มไปแต้มก็เปลี่ยนสายงานเยอะเนาะ ตอนแรกก็ทำเด็กเสิร์ฟแล้วไปเปลี่ยนเป็น front อย่างเงี้ยนะคะ เวลาไปสัมภาษณ์งานเป็น front เขาก็บอกว่าทำไมเธอไม่ทำไปทำไปทำสาย เอฟ แอนด์ บี ไปทำแผนกไปเป็น manager ไปเป็น ผู้จัดการอะไรใหญ่ๆเลยล่ะแต่ก็บอกไปเลยว่า คือสายนั้นเนี่ยเราก็ไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้เราทำได้เราแต่เรามีความ คิดความมุ่งหวังความมุ่งมั่นอยากเรียนรู้ในสายงาน front อยากคิดว่าเอออยากพิสูจน์ตัวเองได้ว่าตัวเองจะทำได้ไหมและว่าไม่ใช่แค่ว่า จะพิสูจน์ตัวเองฉันก็ต้องพิสูจน์ให้บริษัทคุณด้วยว่าฉันเองก็ทำได้นะคะก็เอาความรู้ความสามารถที่ฉันมีในประสบใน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 หรือว่าถ้าฉันไม่มีเนี่ยฉันก็เอาแรงมุ่งมั่นของฉันสมองของฉันพลังงานของฉันพลังตัวของฉันเนี่ยนะคะ เอาเวลาของฉันเนี่ยมาทุ่มเพื่อทำงานกับเธอให้เต็มที่นี่นะแล้วก็แต้มตอบอย่างนี้เวลาเปลี่ยนงาน ไปบริษัทไหนก็แล้วแต่ทุกครั้งที่สัมภาษณ์แต้มก็จะบอกออกในเชิงนี้แล้วแต้มก็ได้งานทุกครั้งนะคะนี่ก็คือมันเป็น เป็นทั้งวิธีคิดแล้วก็วิธีทำเนาะ วิธีคิดก็อย่างที่บอกแล้วให้เราให้เราเปลี่ยนเลยเปลี่ยนไปในทาง เอาตัวเองไปเป็นผู้จ้าง นะผู้จ้างปุ๊บเออถ้าเราถ้าเราไม่มีแล้วเราจะไปทำไงเราก็ต้องไปขอเขาทำขอเขาทำเราก็ต้องอยากได้คนที่ทำงานอ่าคนที่มีแบบ ความทะเยอทะยานความมุ่งมุ่งมั่นอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ทีนี้ไปขอทำก็ทำทำแล้วก็ทำขยันให้เขาเห็นโชว์งานโชว์ความมุ่งมั่นของเรานะคะ แล้วบางครั้งบางคราเนี่ยอยากจะบอกว่าการที่ไปขอเราทำงานฟรีเนี่ยบางครั้งโอกาสมันจะมาแบบนั้นแหละ โอกาสคนเขาอาจจะมองเห็นเลยเมื่อเวลาทำงานแต่จะบอกบอกว่าอย่างนี้ว่า เราไม่ต้องไม่คิดว่า คนจะเห็นความดีหรือความมุ่งมั่นของเราหรือเปล่าแต่เราทำหน้าที่ตรงข้างหน้าเรานะให้ดีที่สุดนะคะเอาให้มันสุดเต็มที่ไปเลยแล้วก็ แล้ว สิ่งที่เราได้มันคือ เราเข้าใจงานเรามีความ ประสบการณ์ที่เราได้สนุกกับมัน บางครั้งมันจะมีแบบว่าหน้าตรงหน้าแตกความกดดันความเครียดอะไรเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่เกิดขึ้นกับเรามันก็คือประสบการณ์ แล้วเราก็เอาสามารถไป ไปต่อยอดได้นะไปต่อยอดในอนาคตหรือว่าเอาไปบอกต่อไปสอนไปอะไรก็ว่าไปได้เช่นกันนะคะวันนี้ก็มาแชร์ เคล็ดไม่ลับเล็กๆน้อยๆแค่นี้แหละให้แต่แต่ว่าน้องๆหลายคนก็มีน้องๆแหละที่ตามตามแต้มเยอะแล้วก็ผู้ปกครองด้วยนะคะอยากให้ลอง เอาไปปรับเปลี่ยนใช้ไปคิดดูละกันนะคะ ก็ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย